เอาเปิดเร็ว
นั่นก็เลย
กันก็แล้วให้เจอเอาลูกเปิดกลมเปิดได้เลยตัว จะไปเขาทำขนมบ้านอีลาอีก โอ้ย โอ้ยไก่ ตกใจเสียงไก่ มาบ้านของเจ้าของบ้านไม่อยู่ มันมืดเหมือนฝนจะตกแล้ว อันนี้จะทำอะไร รู้ใช่ไหม
อินยาปล่อยอินยา
ต้มต้มอยู่นั่นน่ะ พักก่อนไหม
ปล่อยเอาส่งแล้วลูก
แม่ทำไมฟืนมันมีแค่สองอันน่ะจะใส่เป็นจริงเหรอแม่สีเดินเปล่าเนี่ย ลูกกาไฟเอาซ้ำเอาอะไรกับสีใส่
ปลาได้ไม่ใช่นะ
อารมณ์กับใส่แบบเป็นตองฟ้ามันก็เหลืออะไรได้เหมือนจะ
เป็นว่าสุดเขาก็ทำใจ
หืม
ว่าสุดแก่เลย
ไม่เอา
หวาน
หวานเนอะ
เอามาไง
อะไร แม่ฉันจะมาทำเป็นจริงเหรอเนี่ยเฮ้อ
ก็ต้มน้ำตัววันนี้ไม่เหมือนไฟเนี่ย
ไม่เป็นไรเธอไปเอาฟืนอยู่ไหนอ่ะ ฟืนอยู่ตรงอันนั้นฟืนหรือแปลก มา เอามือยาวๆดิ ตายแล้ว แล้ววันนี้จะได้กินไหมเนี่ย ใส่เลยฉันร้อน
มาฉันทำให้
เออจะทำอันนี้เหรอ คืออะไรอ่ะ เขาเรียกวุ้นใช่ไหมภาษาไทย เรารู้แล้ว ใช่
หมอสูงเนี่ยหมอสูงคน
ไว้รู้ว่า สุดฝีมือของ สาวน้องนวลจะทำให้ เรารู้นะ หน้าที่เธอใส่ไฟกัน ให้เป็นได้หมดเลยนะ ฟืนก็มีสองอันวะ เอาแหลดก็ไม่ต้องใส่ไฟทางเนาะไฟนะ
ที่ไร
อาติ้นตกมันเข่าเป็นเสียงเนี่ยอาติ้นตกมัน
เดี๋ยวมันโดนใจ
จะเป็นการเจ้า
มันมาต้อยกันเลยอันนี้ที่มีหลายก๊อกอยู่เนาะ
ใส่ที่เรา
เอาเนี่ย หนึ่งก๊อก ยุน้ำไฟสุดแล้วว่าไฟลมอะไรเดี๋ยวมาใส่น้ำตายเนี่ย สองก็
สาวหนองนวลแล้ว
สาวหนองนวลค่ะ ลูกกิน
สามก็
แฮะ บ่ได้ยาว
อันนี้ให้ลูกกิน เอาน้ำผสมก็ได้เนี่ย
รู้อันอ่อนๆคือก็ซื้อมาวะ
ไม่ใช่นะเอาเนี่ยมา ไม่ใช่ นี่เอาไปตั้งเลย
ก็เนาะเตาที่ไหนกันเนาะ
เร็ว เดี๋ยวกั้นมันก็เขาอะ
สาม อันนี้ก็คือว่าอันนี้ก็คือ
ลูกตัวนี้แข็งเลย
ยาก
เอาลูกดำนำมาเยอะมาก
อย่างแปดต้น
แข็งอะ ตั้งก่อน
ก็ให้น้องต้นเหียนก่อนน้องต้น
รูก่อน
ยกใส่
เหียน
เขาใครจิ้มด้วยแก มันใช่ว่ามันจะหวานหรือมันจะเป็นยังไงไง
เออยกก็มันก็สิเป็นจันสองเมลวะ
เป็นเนิมจิ้มหา
ใช่ไหม
<laughs> เออจิ้มได้กันไหน
เอ๊ะตุ่มผัดจิ
เอาตั้งไงล่ะตั้งไง
หวานแซ่ข้างในก็
เออเอาตั้งเลย
จะไร
ว่ามาเสียก่อน
แรง พอเราเฮได้เนี่ยพูดนะรอเวลา
หวานก็มาก็ใส่น้ำทั้งเนาะ
เออพวกที่แข่ง
เออ เฮ้ยรอเวลาไม่ต้องเอาพาแล้ว
มาว่า
เอา
ผมแม่ตั้งแต่ผมจุดปามป่ากันสีลง
อีกมันฟันเนาะ
เออ
เนี่ยฟ้าน่ะ
โอ้มาก
อร่อยอ่ะ อ่า
จะใส่เส้งเลยถ้า อโลใส่แท่งแนว เออพอแล้ว
ที่ใส่ยังแทงแล้วแม่แทงของอันแบบ
ใส่ทองจ้อๆเลย จะอ่านวิธีก่อนเนาะ ไม่ต้องเอาแล้ววิธีในนั้นอะ
เป็นเคยตั้งยามัน
เครียดก็เครียดสิ่งๆใจ
เออเออเออ
วิธีออกใหม่ค่ะ
แล้วก็แสงแทง
มันยามออกนั่น
ใส่ยังแทง จ้า มันก็จะเอาสองอยู่ มันไม่ยอม
ในที่นั้นอ่านหนึ่งอาจจะหัน
กินข้าวอ่ะกินข้าวจ้า เหรอ อันนี้ใส่ก็รู้น้ำเสียงเนาะ มีตรงมาเนาะ
อืมตรงล้อตรงไรนะ
ก็
นางมีสมาธิมากเลยนะ แม่อย่าไปทำมัน
แข็งเยอะ
แข็งเหรอ
ใช่ว่าค่ะ
เย็นๆนะล่ะ
ตามอย่างฮะ
อ๋อเอาเองไม่ได้หรอคนเขาไม่ว่างอยู่
ที่อะไรได้ที่เสร็จอะไรอื่นแล้ว
<laughs> อะโหล
ต้องกินนี่ลูก
อ๋อเออ
กินได้พอทำได้ทำดีนะ
มันติดแข็งอ๋อมันติดลังอ๋อตรงไหนมัน ทำอร่อยมากกว่าสามก้อยอะ
แหม
เราเมียวมันกล่อมใจวะ นี่มันคือเป็นออกใหม่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ไหม
ยูสไตล์ใช่ไหม คนเขาไม่ทำแล้วก็ทำหมดเลย
ได้แล้วค่ะ ทำกินเองไม่เป็นไร พอแล้ว
โอ้เฟกอังกฤษว่ะใครวะแม่ไปปิดเร็วๆดิ
โอ้โทษมันจะหาดูก่อนอ๋อ
ฮะ
บ้าน
ใจเย็นค่ะ
มันหาไปเนี่ย
มันขับลูกอ่อนมันจะขับลูกอ่อน
พรุ่งนี้จะพอไหมอ่ะคนเป็นหลายร้อยคน
แน่นอน มันก็
<laughs> กินคนละหนึ่งคำก็พอ
ของจังหวัดของป้านี่แกอ่ะ
เนาะ
โอ้ฉันปั้น40เทียนนะ
อันนี้พวกทำไมอู้ดูเขากินเปรี้ยวอู้จะไปปุ่น
เฮ็ดจากเร็ว
เฮ็ดอย่างเดียวใช่ไหมเอาเป็นบุญไง
นี่ตั้งใจกับปันนะ
เออใช่แล้วก็ ทำเผื่อทุกคน
ก็จื้อเอากับเจียนจ้าอะไรกันนั่ง
จะเป็นบุญของเรา
นั่งไงกัน
มูเฮ็ดเรื่องเขาจะเอาอะไรเพื่อพวก
สภาพนาง มี
คุณละปั่นกับพวกให้ปั่นกันเลยอ่ะ
นักก็ถอกอันเสียงหมดเลย
อ๋อ
ไม่ใช่เกิดวันก็มีทางเข้าคนหลกกับซื้อผอมซอกฟอมันมาทางอ่านกินอะ
ก็ปั่นนะ
เหลือไปเฮ็ดบ่หรอก
พวกเราต้องเก่งด้วย
พอแล้วเหรอ
จ้าอะไรก็ไม่พอเพื่อ
นี่ทำสุดฝีมือแล้วใช่ไหมคะ ดูนาง นั่งสภาพ ยืนมาก
ไม่หาเขาไม่เลย
โอเคได้แล้ว มียังข้างนอกก็มีอีกนะ
ตัวนี่เป็นไรนะงามมากปุยงปุยง
<coughs> ตกกับใจไม่อยู่ด้วยกันเลย อร่อยล่าไปทำอะไรอ่ะ
อันนี้มันตกใจนะเลยเห็นจ้ะ
มันหอมเนี่ย
ตกกับใจ สมาธิดีไง ตกพูดตกอะไรกิน อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวเงียบตกกินนะ
เออตกจะเป็นตกที่นั่นอ่ะ
แต่หุ่นดีแกนั่นมัน
ใจมันหวาน
เหม็น นั่นจะเมียเปิ้น ตายแล้ว
อโลอิตเล็กแต่แมน
ที่บามพันตาเนี่ยมันก็ว่า นั่งละเอาแล้ว
เชื่อเป็นบ้านตัวเองอะเรียกมิล่ามากินข้าวดี ข้าวเหนียว
เอามา
ถ้าเป็นบ้านตัวเองไม่รู้เนาะทำอย่างบ้านตัวเองเอา ใช่ จบแล้วใช่ไหมทำจบแล้วใช่ไหม ได้กินแล้ว นี่มันก็เป็นสองจานเนี่ยสุขวันสองจานจัง
อันนี้วางอ่ะอันนี้วางอ่ะ
อืม
นั่งละ
บายบาย
ใจเย็นๆ
แล้วก็เป็นเรื่องเลย ใส่ปิ๊กอัพค่ะ อันนี้ใส่ปิ๊กอัพ นี่เป็นข้างหลัง เวลาเขาอยู่บ้านว่างๆ นี่มาทำแล้วก็ทำ ตัดมาเย็บ <laughs> นี่ก็เป็นงาน เป็นงานที่อยู่บ้านเนาะ นี่เป็นข้างในนะ ก็เรื่องเลย โอ้ยเจ็บ เดี๋ยวก็ไปเย็บต่อ
ถึงจะไม่ป้าตั้งอันร่อมป่วยตั้งอันเสียงเขานั่นแหละแต่ลาเนี่ยพวกเจ้ามั่วละใครจะไม่ถึงละ มีเมื่อกิ่งนั้นมีเงินก็ก็ยกโทษยกโทษมันก็ที่น่ะ
เสียงไว้เลยของพ่อในพวกชาติการที่
ไอ้ข้าก็ ข้าปากก็มีในท้องเหอก็มีเลยในท้องไอ้ที่กานี่แยกไอ้ แหม มันคือไหน